อ่ะนี่ครับบรรยากาศบ้านพ่อชาลีเวลานี้ครับทุกคนครับกำลังจัดเตรียมสถานที่เนาะ ขนข้าวขนของนะครับ ไปวัดนะครับ เพราะว่า ช่วงบ่ายจะนำร่างของแม่ต้อยนะครับ ไปที่วัดเนาะ ไปเมมนะครับ
แต่ไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์ส่วนรวมไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์ของพระศาสนา ไม่เป็นไปเพื่อขัดเกลา มันจะทุกข์เป็น อันนี้ก็ต้องดู
เอ้า
อยากให้ท่านทั้งหลายได้มั่นใจ
ปีชาติเนี่ย
คือว่าบรรจงบ่จงมึงแก่บ่
ปีชาติบอนเกียรติบ่ ปีชาติบ่เป็นตัวแทนจากกำแพงเพชรบ่ ครับผม
พ่อชาลีสวัสดีครับผม
ครับผม
เป็นจังไงครับเช้านี้
เช้านี้ก็เตรียม กำลังเตรียม หลายๆอย่าง
เตรียม
หางอย่างก็ คิดพ้อหางอย่างก็คิดบ่พ้อ
ครับ
มันนั่นเนาะมันหลายอย่างอยู่ดิ
ครับผม
ได้แต่งกระเป๋าแต่งหยังให้เพิ่น
ครับผม ตอนนี้กำลังเห็นนี่กำลังขนของขนของไปวัดป่ะ
ไปวัดครับไปวัดครับ
ไปวัด
ไปเตรียมไว้ทั้งวัดไปตั้งเต็นท์ตั้งหยังไว้ทั้งวัดแล้ว
โอ้ เตรียมอุปกรณ์ต่างๆไปวัด
อุปกรณ์ต่างๆว่าจะเป็นน้ำกิน
ครับ
เป็นดื่มเป็นเต็นท์ห่มไปนั่นแหละ
ครับเมื่อคืนนอนเป็นยังไงครับเมื่อคืน
โอ้หลับแต่หึงบ่
ครับ <laughs> เมื่อยหลายเนาะ
บ่ได้ฝันแต่แม่ข้าหลับ
ครับแต่หลับ <laughs> เลยบ่ฝันบ่
บ่ฝัน
โอ้ แสดงว่าแม่ต้อยเราก็โอ้ยคือสิอันนี้ละไปดีแล้วล่ะ
อันนี้ ถอดไฟตั้งแต่5 ทุ่มเนาะ
ครับผม
ถอดตู้ตั้ง5 ทุ่มผู้ลูกสาวเพิ่นว่าถอดตู้เลยอีแม่ฮ้อนแล้วสิบ่ออกมาดอกข้างนอก
อ่า
แต่ซ้อมบางเราเบิดขึ้นมาจากผู้ลูกสาว
อ๋อถอดตู้ถอดตู้เย็นตู้โล่ง
ถอดไฟออกเลยอีแม่กูฮ้อนแล้วสิบ่ออกมานั่งข้างนอกนี่เลย
ครับ แต่เพิ่นก็บ่มาเนาะเพิ่นก็ว่าโอ้ยไปอยู่ทางอื่นน่ะดีกว่าทางนี้มันยัง เจ็บเป็นเอ็นอุ่น
เออเราไปแล้วสบายแล้ว
เออไปสบายแล้ว
การบังเปิดบังหน้ายามใดเรายิ้มปุยๆอยู่
ครับ
เออเราคนผู้งาม
ครับ
มีต้อย
อ๋อเพิ่นโล่งนี่คือว่าเปิดเห็นหน้าได้
ส่องได้
ส่องได้โอ้เพิ่นก็ยิ้มนอนยิ้มอยู่ในโล่งอะเนาะในห้องเย็นๆ ครับก็แสดงว่าเพิ่นไปดีมีความสุขเนาะ
มีความสุขแล้ว โอ้ดีใจนำเรา
เก็บเป็นเอ็นอุ่นทรมานหลาย
อัน แทนที่เฮาสิเสียใจเอาว่าเพิ่นเสียใจนี่ก็อีกส่วนหนึ่ง
ครับผม
แต่ดีใจนี่อีกส่วนหนึ่ง
ครับผม
ดีใจนี่เราบ่เก็บบ่ทรมานบ่ได้โอดโอยบ่ได้หวงหวนบ่ได้ดิ้นบ่ได้อิหยังเนี่ยอันนี้เฮาดีใจ แต่เฮาเสียใจคือเราจากเฮาไป
ครับผม
มีทั้งดีใจมีทั้งเสียใจ
มีทั้งดีใจและเสียใจ นะดีใจก็คือว่าเพิ่นบ่ทรมาน
มันบ่ทรมาน
เพิ่นบ่ทรมานเพิ่นบ่เจ็บเป็นเอ็นอุ่นคือหยังนั่น
โอ้ย เราทรมานหลายเจ็บหลายปวดหลายสู้หลาย ดันเดี๋ยวพอมันน่ะเรากินทรมานเราหลาย
ครับ
เพราะเรานั่นเราโอ้ยเราเงียบ โอ้ยดีใจนำเราบ่เจ็บบ่ปวด แผลกันนั่นเนาะ
ครับ
ตัดขากันเนาะมันก็ปวดทุกคน
โอ้
เนาะ ก็บอกแล้วบอกหมอที่แรกว่าไม่ต้องตัดได้ไหม
ครับ
ไม่ตัดไม่ได้มันเป็นโครงการกันมันเป็นในพิธีการรักษาว่าซั่นเขาว่า
ครับ
เออเอา จำเป็นต้องเพิ่น
ครับ
กินข้าวแล้วลูกเอ้ยกินข้าวซะก่อนเด้อ
ครับผม เอาสำหรับครับพ่อชาลีครับขอบคุณอะไรครับผมเอา
ข้าวซะก่อนกินข้าวซะก่อน
ครับผมอ่ะตอนนี้ก็คือ บรรยากาศงานบ้านพ่อชาลีครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่จะฌาปนกิจศพนะคุณแม่ต้อยนะครับนะเมื่อนี้ก็ลูกหลานกำลังจัดเตรียมสถานที่นะครับ เพื่อที่จะเคลื่อนย้ายศพนะช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงนะครับ ไปที่วัดประจำหมู่บ้านเนาะเพื่อทำการฌาปนกิจศพนะที่เมรุวัดประจำหมู่บ้านนะครับหนองตะไก้นะครับนะเพิ่นก็เป็นห่วงเนาะเพิ่นก็อันพอชลีเพิ่นก็อันนี้แหละครับผมนะเสียใจแต่ว่าก็นี่แหละครับ ทั้งดีใจทั้งเสียใจนะครับ ดีใจก็คือว่าเพิ่นบ่ทรมานเพิ่นบ่เจ็บบ่ปวดอีกนะครับนะเสียใจคือว่าเพิ่นจากไปไวโพดนะทั้งสองอย่างนี่ก็คือบรรยากาศบ้านเพิ่นนะพี่น้องเด้อเอ้าแล้วป๋าเห็นป๋าไหมเห็นรถป๋าจอดอยู่ไหมรถป๋าไม่จอดแล้วเสร็จแล้วแกไปแล้ว
เอาเหรอ
แกได้ไปเสร็จแล้วครับไหนอ๋ออยู่นี่อยู่นี่เออเดี๋ยวเออยังไม่ไปยังไม่ไปป๋าสุกนะอ่ะนี่ครับบรรยากาศบ้านพ่อชาลีพี่น้องครับกำลังจัดเตรียมสถานที่กำลังขนเขาขนของนะครับ ไปวัดนะครับ เตรียมสถานที่ที่วัดเนาะกางต่อกางเต็นท์นี่นะครับไปถ่ายพี่ถ่ายน้องมาร่วมทรงสการแม่ต้อยนะครับ ที่จะวันนี้จะทำการฌาปนกิจวันนี้นะครับนะประมาณนี้นะครับบรรยากาศ
เป็นของเย็น ไม่ใช่เป็นของร้อน
นี่ครับ นำดอกน้ำดื่มเอาไว้ต้อนรับผู้ที่มาร่วมส่งสการนะครับ
ตั้งแต่ความเยือกเย็น
บรรยากาศ
ความทะเลาะวิวาทผิดเถียงอะไรก็ไม่ชอบ คนมีบุญมากนะ
มันก็ไปหลายเที่ยวนะครับ
ชอบแต่ความปรองดองสามัคคี ความชื่นชมยินดีต่อกันในการกระทำความดี เมื่อต่างคนต่างทำความดีแล้ว เราก็ส่งเสริมกัน เราไม่กลัวว่าใครจะล้ำหน้าตน ไม่กลัวว่าใครจะเอาเปรียบตน ไม่ต้องกลัวแบบนั้น
ลาวก็เป็นทรงเมื่อยๆ ครับ เบิ่งพอสิย่างก็เป็นทรงเมื่อยๆ แล้วก็แล้วงานอยู่หนองคายนะครับ แล้วงานหนองคายก็ไปงานพ่อหลอดเนาะ ไปส่งสการพ่อหลอด กลับมาลาวก็ โอ้ยนะ เป็นห่วงแม่ต้อยแม่นบ่นะครับ ก็วันที่ 19 อะ แจ้งข่าวมานะครับ ว่าแม่ต้อยเสียนะครับ แจ้งข่าวพี่แจ้งข่าวน้องนะครับ ก็นะฮะ ก็เลยเป็นมาลองลองลอยไปเลยฮะ ย่างมาโตมาเต้ไปเลยบัดนี้ตอนนี้ก็ได้นะ นี่แหละครับนะ แม่นผู้ใดทุกผู้ทุกคนนะครับ คันมีความสูญเสีย คันมีความอันนี้เกิดขึ้นในครอบครัวนี่ก็เสียอกเสียใจนะครับ สู่ผู้สู่คนนะครับ ก็เข้าใจความรู้สึกของเพิ่นเนาะ จั่งใดก็ขอเป็นกำลังใจกับพ่อชาลีเนาะ นะ เสียงอีสานนะครับ สู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้แอดมานาก็มาถ่ายพี่ให้น้องได้เบิ่งกันครับ บรรยากาศประมาณนี้ครับ เช้านี้ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ